นี่นั่งหินก้อนใหญ่นี่เกือบไหม้แล้วเลย น่าจะพอดีนะ กุ้งมันแกะเลย อ้าว เอาจับเลย
ขยับ
หิน
ได้ไปกี่ตัวนะ
หินสวยๆที่วัดเพชรอ่ะ
สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับวันนี้ พามาเข้าหมายตกปลาอีกเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาก็ช่างเล็ก2คนนะครับผม ช่างเล็กมาก่อนก็วัดไป2ตัวละ เดี๋ยวมารอ ติดตามผลงานตัวต่อไปนะครับว่าจะได้มากได้น้อยหรือว่าจะโดนอะไรมั่งครับวันนี้ ยาวไปครับยาวไป ทุ่นอยู่นี่2อันนี้เลย เขาเตรียมพร้อมเช็ค ส้มมันส้ม หมดแล้วครับ ปลาเริ่มตอกปลาเริ่มตอก ของช่างเล็กก็มีอาการดึงลงไป วันนี้ใช้เบ็ดสองคอนะครับผม ใช้เหยื่อลำ เบ็ดสองตัว เบอร์อะไรนะเล็ก
จินุ08
จินุเบอร์08ครับ ตะขอเบ็ดที่ใช้วันนี้
มันขึ้นอยู่นี่ทุกวันแหละ
หลงครับ
ตับทุ่นลงอย่าง
เอาอย่างลงไปอีก หนึ่งชุด ชุดที่3มีอาการเลยเหมือนกันอ๋อ วัด วืดวัดว่าวมาสองทีแล้ว
วันนี้ต้องได้หนูส่งข่าว แน่นอนเลย
ฮะ
<coughs> วันนี้ต้องได้หนูส่งข่าวแน่นอน
หนูทองขาวอยู่ปวกไง
ปวกด้วยวิ่งแซบๆเห็นตัวเลย
กลางวันนี่นะ
แล้วก็นะ เจ้าที่ดูดแล้วไหมอ่ะ มันมีพุ่มหญ้าอยู่พุ่มเดียวเลยเดินไปแหวกแหวกอ้าววิ่งผ่านหน้าไปเลยหนูท้องขาว
ว่ากุ้งกิน
กุ้งกุ้งกุ้ง
เบ็ดกุ้งนะครับ ตะปองก็เหมือนมีอาการดึง
กุ้งกุ้ง
โดนอะไร โอ้ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย พลาดเป้าครับผม เฮ้ยเล็กเองไป ถอนไปแล้ว
โอเคครับหลวงพี่เดี๋ยวผมโทรไป
โอ้ ถอนยังสวย เป็นไง
พระโทรมากวนหัวจิตหัวใจกูเยอะ
เวลาปากกินมีธุระเข้าทุกที โอ้ของช่างเล็กโอ้พาไป โอ้โห ถึงแค่นั้นยังไม่ได้ตัว ปลายทุ่นไหววิบวิบเลย โอ้โดน มาแล้วดูหน้าดูตาได้ทีตัวแค่นี้เนี่ยนะ โทษถัง นี่ ตะเพียนน้อย <laughs> ไม่ได้ไซส์แบบเมื่อวานนะโห ว่าวัดไม่โดนสักที ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผม ตัวแรกก็ผ่านไปไซส์2 นิ้วน้อยๆ ดูที่ตัวต่อไปจะ วัดโดนไม่โดน เอาเยอะต่ออีกแล้ว โดนครับ โดน นี่มาแล้วไซส์สวยน้อยนี่ เฮ็ด นี่ตะเพียนขาว ครับผมตัวที่สองสีสวยเลยรัวๆครับมาเลยมาเลยเริ่มเย็นแล้ว ของช่างเล็กเหลือแค่ปลายนะครับตอกลงไปจึ๊ก กำลังเคี้ยวอยู่ตอนนี้ ของช่างเล็กเริ่มมีอาการในการคันกลาง ถือคันรอเลยงวดนี้นะว่ากันเลย เดี๋ยวมัวแต่ดูของเขาของตัวเองจะหายเข้ามา <laughs> เริ่มมีมาเหมือนกันแล้วนะยิกยิกยักยักแล้วนะ ทักไม่ได้เลยโอ้ โอ้
โคตรน่าติดเลย้
โอ
โคตรสวยเลย
โอ้
เอียงเชียง
โอ้ สุดยอดโอ้ช่างเล็กอันกลางก็กินนะครับอันกลางก็กินยังมัวเสียดาย ช่างเล็กจับปลาสองมืออีกแล้ววัดว่าวไปหนึ่งเอาลงแล้วลงแล้วโดน โดนนี่ นี่ลงแล้วโดนลงแล้วโดน เป็นไง ลงแล้วโดนนี่ อย่าเสียว ปลาตะเพียน มาอีกหนึ่งเก็บ นี่ แล้วยกดูสิมันทำไมนานแท้เอ๊ะเอาโดนซะงั้นโอ้ปลานิลเล็กก็ว่าอยู่ไม่พาไม่ไป <laughs> โอ้ ตายรอตั้งนาน ปลานิลเล็กซะงั้น คืออะไรเล็ก
ไหนละไอ้ป๊อก
ฮะเออไปละ ไปละเอ้า เอ้า นี่ไงมันต้องลักษณะนี้
ปล่อยลากยาว
เออปล่อยลากยาว ปลาอะไร หมอ
จับดูเอา
โอ้เดี๋ยวเอาสิ
เต็มปากเต็มคอเลย หมอไง
<laughs> คุณหมอ ช่างเล็กได้คุณหมอ กินอยู่หลายทีแล้วไม่รู้ปลาอะไรอ่ะเห็นหน้าตาละ ชื่นใจ เสียนกรุงดักโนมาเยี่ยมชมตกปลานะครับ
พี่ปองเคยไปตีกระสูบ อ่างแม่ตะแพมาหน้าหิน
เมื่อก่อนนะ
เคยได้มั้ย
ไม่เคยเอ๊ะได้ตัวนึงแต่ก่อน พี่ได้ปลานั่นนะยีสกตัวใหญ่ฮะ ที่มึงเคยยืมไปถ่ายรูปมาเล็ก ตัวกิโลซะนะวันนั้นนะ
13
เออ13 โลอะนั่นแหละ งัดปวดแขนเลยนะ
ขันเสียรูปเลยอะ เอาคันอ่อนไว้ด้วยนะ
ไปช่างเล็กกลับก่อนเลย ตอนนี้เปลี่ยนใส่เหยื่อกุ้งนะครับ เหยื่อลำนี่หมดไวมากอ่ะ ตอดเลยครับ ตอดแล้ว โดนโอ้โหปลานิลจริงๆด้วยนี่ไง โอ้โหลงนี้เปลี่ยนใส่เหยื่อกุ้งตั้งนาน โดนครับผมมาแล้วใส่สวยๆโอ้โหช่างเล็กไปปิ๊บ เฮ้ โอ้ยพลาดไม่โดน กุ้งหมดเลย โดนครับ รุ่นนี้นี่เอง นี่ ผาปุ๊บส่วนปั๊บเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้นาน โอ้โห กินเหยื่อหมด ไป กินแล้วครับไวมาก ตอกแล้วครับตอกแล้วถอดแล้ว โดนครับผมนี่ รุ่นนี้ รุ่นจิ๋วครับ ไวมาก ตอนเย็นๆก็มาเรื่อยๆนะครับผม แต่อาจจะตัวเล็กลง ปลาตะเพียนนี่ออกฝูงไปไหนแล้วไม่รู้ โอ้โห ถอนสวยมากเมื่อกี้ โอเค ลงครับผม ลงปุ๊บมีอาการเลยครับ เหมือนพาแล้วครับ เมื่อกี้ นั่นไง นั่นไง ตอกแล้วครับ ตอกแล้ว ถอน โอ้โห ตอนนี้เริ่มมีอาการอีกแล้วนะครับ ลงไปอีกไม้นึง ตอนนี้เย็นนี่ใช้เหยื่อกุ้งฝอยทั้งนั้นเลยนะครับ โยนลงไปอีกหนึ่งไม้ตอนใกล้ค่ำนะครับ เหมือนมีตัวมาดึงเลยนะครับผม มีมาจริงด้วย มีมาจริงด้วย กิ๊กยุกกิ๊กยุกกิ๊กยุกกิ๊ก มองทุ่นก็ไม่ค่อยเห็น โอ้โหย โอ้โห โยนอีกทีนี้ก็ได้ไม่ได้ก็กลับแล้วนะครับผม มีคนมาหากุ้งไหมแล้วมั้ง เหมือนผานะครับผม ผายัง อุ้ย มองไม่ค่อยเห็น ตอดอยู่ ตอดอยู่ ผายัง ผายัง ถอน ดึง ถอน โอ้โหย ทำไมลีลาขนาดนั้น โดนครับ โดน โดนอะไร เฮ้ย โดนอะไร อุ้ย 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 ตัวใหญ่ โอ้โห อุ้ย อะไร โอ้โห อุ้ย มาตอนมืด อะไร ปลาบู ปลาบูตัวใหญ่ โอ้ย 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 เต็มปากเลย อุ้ย ตัวครึ่งโล ว้าว ปักเอฟเลยครับ โอ้โห แจ็คพอตก่อนกลับบ้าน เยี่ยม โอ้นี่ครับ โอ้ ปลาบูใหญ่ครับผม โอ้ เจอจนได้ครับของใหญ่ โอ้ครึ่งโลได้อยู่ โอ้เบ็ดสองคอเลย โอ้แรงมาก ไกลครับแล้ว <laughs> เอ้ย โอ้ยเดี๋ยวปลดคอก็ปากเหนียว ไม่ยอมออก เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟก็ไม่ได้เอามา ปลดไปได้หนึ่งตัว ตัวนึงเข้าไปไหน ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ตะปองก็จะขอตัวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับไป นี่ครับผมผลประกอบการของวันนี้นะครับนี่ ตัวใหญ่ล่าสุดนี่ปลาบูครับโอ้ใส่เบลเลอร์เลยวันนี้ วัดแบบโอ้เลย โอ้ ตัวใหญ่จริงๆนี่ก็ ก่อนมืดนะครับปลานิลตัวนี้ แล้วก็มีของช่างเล็กด้วยนะครับปลาหมอนี่สองตัว แล้วก็เป็นปลาตะเพียนครับผม ก็หากินวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ทำได้หลายเมนูครับทั้งแดดเดียว ทั้ง ปลาบูนี่ ทอดปิ้งต้มนึ่งได้หมดเลยครับผม ตัวใหญ่ๆโตๆเนื้อเยอะๆอ่ะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุย กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลำลาครับ สวัสดีครับ